ด้วยการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับประธานจัดการแข่งขันก็ออกมาพูดถึงการแข่งขันจบสิ้นนะครับแล้วก็สวยงามนะครับแล้วก็เป็นการเที่ยวในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับในเบรก2นะครับเราจะกลับมานะครับในการพูดคุยกับหัวหน้าผู้สอน4แคว FC City นะครับในระดับไทยลีก3ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ผมเลิศผลอุดมนะครับก็เป็นประธานจัดบอล VIP สิงห์บุรีซีเนียร์ฟุตบอลคัพ 2020 นะครับไหว้พระขอพรเตะบอลเที่ยวเมืองสิงห์บุรี เป็นการชิงถ้วยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี นายกเทศมนตรีเทศบาล เมืองสิงห์บุรีนะครับและก็นายก สื่อมวลชนสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดสิงห์บุรี ตามด้วยนายกสมาคมฟุตบอลอาวุโสจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ฉะนั้นนะครับการแข่งขันวันนี้นะครับแล้วก็จบลงด้วยดีนะครับก็ทีมแชมป์สำหรับรุ่นอายุ 50 55 60 ปีนะครับที่ได้เชิญชวนกันมาเที่ยวเมืองสิงห์บุรีนะครับก็จบไปแชมป์รับถ้วยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็ได้แก่ทีมจังหวัดลพบุรีรองแชมป์ก็ได้ทีมจากจังหวัดชัยนาทในส่วนของดิวิชั่น1ส่วนแชมป์ดิวิชั่น2นะครับรับถ้วยของสสโชติวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสิงห์บุรีครับแชมป์ก็ได้แก่ ทีม มัชฌิมาชนสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็รองแชมป์รับถ้วยของนายกเทศมนตรีนะครับเมืองสิงห์บุรีได้แก่ทีม SFA สิงห์บุรีแชมป์ดิวิชั่น 3 ในรุ่น 50 55 60 ปีนะครับก็ได้แก่ทีมสิงห์บุรีนะครับแล้วก็รองแชมป์ D3 ก็ได้แก่ทีมจังหวัดนครสวรรค์คู่พิเศษสิงห์บุรีพบกับนครสวรรค์สิงห์บุรีก็ได้แชมป์ไปนะครับในคู่พิเศษและนครสวรรค์ก็ได้รองแชมป์ไปการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนะครับสิงห์บุรีซีเนียร์ครับ 2020 ก็ได้จบลงด้วยดีนะครับก็ฝากการท่องเที่ยวในจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านทุกทีมที่เข้าร่วมกิจกรรมขอบคุณสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านนายกนะครับและผู้ใหญ่นะครับของเมืองสิงห์บุรีนะครับ